สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ยามบ่ายค่ะใกล้จะเย็นแล้วนะคะก่อนที่จะมีพิธีบูชาบวงสรวงเทพยดาเป็นสิริมงคลกับวันเกิดของแม่พระเพลิงนะคะใครๆวันเกิดก็เป่าเทียนเป่าเค้กค่ะแต่ที่นี่ปีนี้เปลี่ยนสโลแกนชีวิตใหม่ทั้งหมดค่ะอยู่กับธรรมชาตินะคะอยู่กับควันเทียนควันกำยานแล้วก็ธูปหอมที่นมัสการเทพหนึ่งเดียวในดวงใจดีกว่าค่ะดูชีวิตมีคุณค่าในศรัทธานะคะและบริเวณด้านหลังของแม่พระเพลิงนี่แหละค่ะคือหนึ่งกิจกรรมศรัทธาของบ้านอุมากาลีนะคะที่ทุกคนกำลังร่วมกันปลูกต้นบัญญันทรีนะคะที่ ญาตรามาจากประเทศอินเดียค่ะเป็นไม้มงคลแห่งพระมารดาศรีตรีจักรวาลนะคะเขาถือว่าไม้เนี้ยเป็นไม้แห่งศักตินิกายค่ะเป็น ไม้ชนิดหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญทาง ศาสตร์ศรัทธาเกี่ยวกับศักติมายานะคะเพราะถือว่าเป็นไม้หนึ่งสายพันธุ์ที่พระมารดาเนี่ยทรงนั่ง ปรณาศีล ในช่วงนวราตรีนะคะมิฉะนั้น คติศาสตร์ที่ไหนพระมารดาจะสถิตอยู่ที่ใดอันนี้ไม่ทราบค่ะแต่สำหรับคติศาสตร์ของแม่พระเพลิงเนี่ยแสงทองศาสตร์ส่องใจมิฉะนั้นวรีแห่งสวรรค์ ถือว่าเป็นคติศาสตร์สำหรับ แม่พระเพลิงแล้วก็สานุศิษย์บ้านอุมากาลีนะคะแล้วก็บริเวณด้านหลังไกลมากเลยนะคะไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่านี่แหละค่ะ เขากำลัง ปลูกต้นไม้กันนี่ค่ะเป็นทิวแถวเลยเห็นไหมคะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ มิฉะนั้นสิ่งสำคัญกับศรัทธาของแม่พระเพลิงก็คือ อยู่เคียงข้างกับธรรมชาติให้ได้ค่ะแล้วก็รักธรรมชาติอาศัยธรรมชาติในศรัทธาค่ะมิฉะนั้นไม่มีวันที่จะปรุงแต่งศรัทธาด้วย หลงในมูรติหลงใน คตินิยมหรือกระแสนิยมนะคะแต่สิ่งที่บ้านเราหลงบ้านเราศรัทธาก็คือ ธรรมชาติค่ะธรรมชาติเท่านั้นที่เป็นผู้กำหนดแล้วก็ธรรมชาติเป็นสิ่งที่รังสรรค์สร้างทุกสิ่งอย่างให้เกิดขึ้นนะคะมิฉะนั้นศรัทธาต้องแยกให้ออกค่ะมิฉะนั้นบ้านเรา พลังแห่งศรัทธานะคะแต่ไม่ใช่งมงายกับศรัทธาค่ะมิฉะนั้นคุณจะศรัทธาหรือคุณจะศรัทธาเลือกเอาเองค่ะน้ำเสียงใกล้เคียงกันแต่ความหมายแตกต่างกันนะคะนี่แหละค่ะแสงทองสาดส่องใจสู่ภูมิมายาเทวีสถานค่ะ